สวัสดีชาวราศีตุลและคณาตุลนะครับ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของทั้งคนโสดคนมีคู่คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ชาวราศีตุลประจำช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม หรือครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เองนะครับ ถ้าพูดไม่ชัดขออภัยนะ พอดีตอนนี้มีแผลในช่องปากอยู่นะครับ เอาละเรามาดูกันที่คนโสดชาวราศีตุลกันก่อนนะว่าคนโสดชาวราศีตุลในช่วงปักษ์หลังเดือน สิงหาคม สองห้าหกสาม นี้ตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไรกันนะ คนโสดชาวราศีตุล คุณพยายามที่จะ ยืนหยัดสู้นะครับในสิ่งที่คุณทำไม่ว่าสิ่งนั้นจะเริ่มใหม่หรือว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณจะต้องย้อนกลับมาทำให้มันสำเร็จก็ตามนะครับงั้น เรามาดูว่าในสิ่งที่คุณพยายามอยู่นี้ช่วงเวลาที่คุณแห่งความเป็นช่วงเวลาแห่งความพยายามของคุณอยู่นะชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดนะ คนที่คุณจะได้เจอนะครับหรือคนที่จะเข้ามาทำให้คุณรู้สึก ใจชื้นใจฟูขึ้นมาหรือหัวใจพองโตได้เนี่ยเขาจะเป็นคนลักษณะไหนอะไรยังไงนะ ขอดูคนที่ชาวราศีตุลที่เป็นคนโสด จะได้พบเจอในช่วงปักษ์หลังสิงหาคม สองห้าหกสาม เขาอาจจะเป็นคนที่เคยหันหลังให้คุณมาก่อนนะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เคย เสียความรู้สึกกันไปก่อนหน้านี้นะแล้วก็มีโอกาสได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหรือบางทีเขาอาจจะเสียความรู้สึกจาก ใครบางคนมานะครับงั้นขอดูหน่อยว่า ถ้าเกิดว่าคุณชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดนะครับได้เจอกับคนคนนี้บทสรุปของคนโสดชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรนะในช่วงปักแรกเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม นะครับ ก็ ถ้าคุณ เคยเสียความรู้สึกกันมาก่อนแล้วกลับมาคุยกันนะครับ มันอาจจะทำให้คุณเนี่ย ได้เจอกับสิ่งดีๆนะเขาอาจจะเป็นคนที่ช่วยทำให้คุณมีช่องทางในการ สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตัวตนอย่างที่คุณพยายามต้องการอยู่ณเวลานี้นะครับ ในเวลานี้นะ เขาอาจจะทำให้คุณเนี่ย มีช่องทางหรือว่าเป็นคนที่นำโชคนำลาภในเรื่องนี้มาให้คุณก็ได้นะทำให้คุณ มีฐานะที่ดีขึ้นหรือมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นนะครับจากการที่มีหนึ่งเหรียญใหญ่ออกมานะ งั้น มันก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีพอสมควรนะครับสำหรับชาวราศีตุลที่เป็นคนโสดนะ คราวนี้ เรามาดูเรื่องของ คนมีคู่กันบ้างดีกว่านะ ขอดูตัวตนของคนมีคู่นะครับ ชาวราศีตุลในช่วงปักษ์หลังเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม Wheel of Fortune ออกมานะครับ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างนะ ก่อนที่จะไปอธิบายกันต่อนะ ขอพูดย้ำกันเสมอนะครับว่า คนมีคู่หมายถึงคนที่อาจจะเป็นสามีภรรยากันแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว หรือว่าคบคุยกันอย่างเปิดเผยนะครับ เป็นคนคุยกันที่แบบคุยกันจริงจังอ่ะ หวังว่าเออจะพัฒนาเป็นแฟนหรือว่าแต่งงานกันในอนาคตนะครับ เป็นที่รับรู้ของทั้งบ้านทั้งสองฝ่ายของพี่น้องหรือญาติเพื่อนฝูง ญาติมิตรพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะครับ เอาละ เรามาดูนะครับ คู่ของคุณในบ้างดีกว่าก่อนที่จะมาขยาย Wheel of Fortune นะ ขอดูคู่ของชาวราศีตุลนะครับ ในช่วง ปักษ์หลังเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม หน่อยว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ Emperor ขึ้นมานะครับ เขาคิดว่าเขาสามารถที่จะจัดการต่างๆ ระเบียบต่างๆได้ หรือว่าควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้นะครับ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนคุมเชิงคุมสถานการณ์ทุกอย่างเลยนะ แต่ก่อนที่จะไปต่อต้อง ขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดว่าพูดไม่ชัดนะ เพราะว่าเจ็บมาก ตอนนี้เจ็บแผลในปากมากนะครับ เอาละ ขอดู ตัวขยายนะครับของ Wheel of Fortune ก่อนว่าจะไปบทสรุปเนี่ย จะเป็นยังไงนะ ขอดู ขอขยายนะครับ Wheel of Fortune สำหรับคนมีคู่ ชาวราศีตุลประจำปักษ์หลังสิงหาคม สองห้าหกสาม Tower ขึ้นมานะครับ บางทีอาจจะมีความ ผิดพลาดหรือความไม่เข้าใจกันในความสัมพันธ์นี้นะครับ อาจจะเป็นผลที่เกิดขึ้นจากตัวคุณเองนะ งั้นคราวนี้เรามาดูบทสรุปกันดีกว่าว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ ในช่วง ปักษ์หลังนะชาวบทสรุปของชาวราศีตุลในช่วงปักษ์หลังสิงหาคม สองห้าหกสาม นี้ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร บอกได้เลยว่าเหมือนกับคนโสดนะ หนึ่งเหรียญใหญ่ขึ้นมาแสดงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แปลว่าการที่มันมีเรื่องผิดใจกันโดยเกิดขึ้นจากตัวคุณนะ คุณพลั้งพลาดเองนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดการเคลียร์กันหรือคุยกันนะครับ โดยอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่เคลียร์กันกับคุณ เปิดใจคุยกันกับคุณนะครับ เป็น Emperor นะ เป็นคนที่เปิดสถานการณ์ให้ได้มีการคุยกัน ได้มีการเจรจาเกิดขึ้นนะครับ แล้วผลที่ออกมามันจะเป็นในเรื่องดีทิศทางดี คุณอาจจะได้รับโชคใหญ่ หรือถ้าเป็นอย่างนั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอาจจะได้รับแนวทางหรือทิศทางที่ดีขึ้นทั้งในการคบหาดูใจกันในชีวิตคู่ หรือการสร้างเงินสร้างทองสร้างอนาคตด้วยกันนะครับ เพราะว่าหลายๆเรื่องที่คุณมีความไม่เข้าใจนะ คุณอาจจะได้เข้าใจกันมากขึ้น เขาอาจจะพูดอะไรบางอย่างที่เขารู้สึก ไม่พึงใจไม่พอใจ หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณทำผิดพลาดไป เขาอาจจะบอกคุณนะครับ เปิดใจคุยกับคุณมากขึ้นนะ กรณีที่บางคน มีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือติดเรื่องค้างคากันมาก่อนหน้านี้นะครับสำหรับคนมีคู่ชาวราศีตุลนะพอ Emperor ขึ้นมา Emperor เป็นคนที่ คุมสถานการณ์ทุกอย่างคุมเชิงทุกอย่างแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ทุกอย่างได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วสถานการณ์นี้ทิศทางที่ออกมาสรุปว่ามันจะออกมาได้ดีนะครับไปได้สวยนะครับนอกจากเรื่องความสัมพันธ์จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วคุณอาจจะมีโชคมีลาภนะครับหรือคุณจะได้โชคมีโชคได้ลาภในช่วงปักหลังสิงหาคมสองห้าหกสามนี้ด้วยนะ งั้นเรามาดูคนสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลกันบ้างดีกว่า ขอดู ตัวตน ของคน ที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลนะครับประจำปักหลังเดือนสิงหาคมสองห้าหกสาม ราชินีดาบขึ้นมานะครับคุณตั้งท่ารอที่จะตำหนิติติงหรือว่าใครบางคนอยู่หรือมีใครบางคนที่อยากจะคุณอยากจะว่าหรือว่าพูดออกปากมากซะเหลือเกินนะ ก่อนจะไปขยายกันต่อนะครับบอกก่อนว่าย้ำกันเสมอนะครับว่าคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับก็คือคนที่ อ่า เป็นคนที่บางคนเนี่ยไม่กล้าเปิดเผยความสัมพันธ์เพราะว่าอาจจะคบกับคนใกล้ชิดนะครับหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่แน่ใจในกันและกันเพราะว่าต่างคนอาจมีคนคุยหลายคนนะครับแล้วก็แต่ว่าคือแบบเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นตัวหลักๆแต่ยังไม่กล้าเปิดนะแล้วก็ บางคนก็เป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วแล้วไป ถูกใจคู่ของคนอื่นแล้วมัน นะฮะมีการ เล่นด้วยขึ้นมาหรือว่าบางคนก็คือมีคู่ของคนอื่นมา เล่นด้วยกับคุณแล้วคุณก็ดันไปเล่นด้วยนะก็ คราวนี้ เรามาดูตัวตนของอีกฝ่ายที่มีสถานะไม่ชัดเจนร่วมกับคุณชาวราศีตุลนะครับ ที่มีสถานะไม่ชัดเจนประจำปักหลังเดือนสิงหาคมสองห้าหกสามกันหน่อยดีกว่านะ คงจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันอยู่นะครับในเวลานี้นะสำหรับบางคู่บางคนนะครับ เพราะว่านี่คือการดูดวงโดยรวมนะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะครับอาจจะใช่หรือไม่ใช่สำหรับบางคนแต่หลายๆคนอาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่สำหรับคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ฝ่ายคุณเองเนี่ย คุณตั้งใจจะเล่นอยู่แล้วนะคุณคุณจะพูดคุณจะเอ็ดแน่นอนแต่ว่าฝ่ายเนี้ย เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ไม่พอใจคุณอยู่เหมือนกันนะครับคุณส่งความรู้สึกอะไรไปหรือบางทีคุณกระแทกกระทันอะไรไปเขาไม่สนหรอกเขาเฉย นะงั้นขอดูบทสรุปของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลประจำปักหลังเดือนสิงหาคมสองห้าหกสามกันหน่อยดีกว่า ในเมื่อต่างคนต่างมีปากเสียงคนหนึ่งมีปากเสียงคนหนึ่งเฉยเฉยเมยทำเป็นไม่สนใจบอกตรงๆเลยว่าก็ ปวดหัวปวดใจกันต่อไปนะครับสำหรับสถานการณ์ไม่ชัดเจนของคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีตุลนะสี่ดาบขึ้นมานะครับคุณจะเกิดอาการ ไม่สบายตัวไม่สบายใจนะครับ บางคนก็กินข้าวไม่ได้นะกินข้าวไม่ลงบางคนก็พักผ่อนนอนไม่หลับนอนไม่พอนะบางคนก็ คลื่นเหียนอาเจียนเวียนหัวนะครับ สำหรับคนที่เจอสถานการณ์นี้นะในเรื่องความรักของชาวราศีตุลที่มีสถานะไม่ชัดเจนนะครับในช่วงปักษ์หลังสิงหาคมสองห้าหกสามนะ สำหรับใครที่ผ่านมาเจอกันครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดกันในคลิปต่อๆไปเวลาที่ผมอัปโหลดคลิปนะสำหรับคนที่ติดตามกันเป็นประจำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ